พิบาลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย
อ๋อเหรออ๋อไปทางนี้ใช่ไหม
ที่มาทำบุญร่วมร่วมกับวัดราชธานีนี้
อ๋อขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวเจอกันนะคะ
จงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้จงสำเร็จสำเร็จจะเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละ
Two,
ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเถิ
one, two, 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 two,
ดสา
two, two,
ธุ
two.
ขอเรียนเชิญค่ะท่านสาธุชนทุกท่านค่ะ วันนี้ทางวัดของเราก็จัดงานมาแล้วเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ไปนั่งไปไปนั่งไปนั่ง
ใครยังไม่ได้ทำบุญใครอยากจะทำบุญเพิ่มก็เชิญได้ที่กองสังฆทานนี้
อ้าวสวัสดีค่ะสาวๆ ผมไม้บอกมือได้ค่ะไปไหนกันคะ
ไปเดินดูหาของกิน
ไปหาของกิน อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยังอยู่ในห้องแอร์มีไหมคะ
เยอะ
<laughs> จ้า โต๊ะยาวคือรถโต๊ะอะไรคะแม่ตุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับประทานข้าวแตนนะคะ
เอาเลยเอาเลย ยังอยู่ในห้องแอร์กันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปโหยังร้อนอยู่เลยรีบออกมาทำไม
ไม่ได้ไม่เข้าไปนั่งไม่ได้
<laughs> ฮะ
มันไม่มีเก้าอี้ ไม่มันไม่มีเก้าอี้
เอาแม่นั่งพื้นไม่ได้
แม่เดือนจะนั่งพื้นไม่ได้
Two, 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 two,
อ๋อ อันนี้โต๊ะใครคะโต๊ะพวกเราเหรอ
two, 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 two,
โต๊ะ ยาวเนี่ย โต๊ะใครไม่รู้
two, one, two, one,
ฮะ
โต๊ะที่เขาเลี้ยงไว้ให้เรานั่ง
two, one, two,
อ๋อให้เรานั่งทำไมเรียงโต๊ะอย่างนี้ไม่รู้
two.
เออเนาะ
เออเนี่ย
มาถึงก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะมาถึงมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เพราะว่า ถ้าอยู่ตรงนู้นมันก็ต้องหันหลังอ่ะมันมันต้องจริงๆแล้วมันต้องแบบเนี้ยนะ
เออเราก็ต้องหันหน้า
เดี๋ยวลองลองให้เขามาจัดใหม่นะคะ
เออเดี๋ยวเขาจัดใหม่นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ถ้าทะเลาะกันในงานสามล้านกันนะเนี่ย
Two, two, two,
<laughs> ปรับสามล้านเลยเหรอ
two, two. Two, two, two,
โอ้ร้านค้าที่เขามานี่เขาตั้งให้ร้านค้า
two, one, two.
อะ
นั่งมั้งไม่ได้มากินก่อนไม่ได้
เอาเลยค่ะอิ่มมาแล้ว
Two, one, two, one, two,
แม่เบนพาไปกินผัดไทยมาค่ะ
two, two, two,
เดี๋ยวนาขอวางอันนี้มีคนนั่งหรือยังคะ
two,
ได้เลยไม่มีไม่มี
งั้นเดี๋ยวนาจะได้มานั่งนี่นะ
two, one, two,
เอาเสื้อจองไปก่อน
ได้เลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนาเดินเข้าไปข้างใน
two, one. เดี๋ยวลองจัดให้ดู Two, one, two, two.
อ่าแม่ติ๋มสวัสดีค่ะไลฟ์สดอยู่สวัสดีค่ะ ก็คนนี้แม่ติ๋มก็เป็นคนที่ว่าเสนอชื่อน้องนัน
ซึ่งสัญญาณมันมามันมาพร้อมกันเหรอพี่ Two one
ให้มาแสดงที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณแม่ติ๋มมาก แล้วก็ยังเตรียมห้องแอร์ไว้ให้แม่ๆได้พักด้วย ขอบคุณนะคะ
หนูทำผัดไทยไว้นู่นน่ะแม่ดา
เหรอคะอ๋อขอบ
ค่ะแล้วก็น้ำนะคะ น้ำจะอยู่ตรงนี้เนาะ
เห็นไหมน่ารักมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาก่อนออกสื่อได้แฟนมาดูแล้ว นก นกแฟนมาดูอยู่ <laughs> ยิ่งแกล้งหนักเลย
Two, two, one, two, one, two, two, two.
เตรียมน้ำไว้ด้วย
Two, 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 two,
ค่ะ เตรียมน้ำไว้ให้แม่แม่เตรียมผัด ไทยไว้ด้วยค่ะ
two, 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 two.
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
Hey, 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 two, one.
เดี๋ยวไปหาแม่แม่ในในห้องดีกว่าค่ะ
Two, one, two, one. Two, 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 two. Two, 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 two.
ของขายเยอะค่ะ
เครื่องดื่มอยู่ห้องนะ Two, one, two, two, two. Two, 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 two.
ภาพเสียงชัดไหมคะ ตอนนี้ยังอ่านไม่เห็นนะคะ เดี๋ยว เข้าไปในห้อง
Two, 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 two.
นี่ค่ะ ทางวัดก็เตรียมให้ มาพักที่นี่ค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่นวดค่ะ แต่นี้เขาปิดแล้ว นวดปิดแล้ว ก็เลยมาขอใช้มีห้องแอร์ด้วยค่ะ จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆ สวัสดีค่ะ ผัดไทย กินมาแล้ว กินมาแล้ว
ใช่ไหม
กินมาแล้วก็เพิ่งเพิ่งจริงกินจากผัดไทยมาเนี่ยไปร้านมา แม่เบนกับแม่เล็กสิ
น้อยกว่าเมื่อกี้ โอเคเอาเข้าที่เธอคีบอ่ะ
เออใช่ แม่อะไรนะเมื่อกี้แม่ติ๋ม คนที่เชิญน้องนันมา เสนอชื่อน้องนันมา
อ๋อเนี่ยเนี่ย
สวัสดีค่ะทอน
กินน่ะ
ทอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ แล้วเด็กๆไปไหนอ่ะลูกน้องอ่ะ ไม่เรียกเขามากินอ่ะ
แม่ไปกอดมาได้ยังไงเนี่ย
เป็นไงป้าเงี้ยเทียนได้กินหรือยัง
นี่หายไปแป๊บเดียว
ดาโทรโทรหา
ฮะ
ไม่ได้หรอกลูกชายหนู เอาลินดิลินลินลิน
สวัสดีค่ะแม่ลูกเขาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะนะ
ไอเหี่ยวไปไหนอะ
อีเหี่ยวเหรอเหี่ยวไหน
เหี่ยว
มันเหี่ยว ไม่ มันเหี่ยวทุกคนอ่ะ ไปว่าเขาอีเหี่ยวแล้วเราไม่เหี่ยวเหรอ
ได้ยินไหม
เอาเลยอิ่มแล้ว
ฟอร์มทีมงานมาทำไมเนี่ย
เหี่ยวดูแลลูกยังด้วย
กินผัดไทยแล้วกินน้ำแก้วหวยกัน
มีนักแก้ถวยใช่ไหม คือเนี่ยมันแน่สนุกแน่
ทำไมไม่ติดเธอแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อสีนี้วันนี้
เออใช่
เอาแก้วแม่แก้วแม่เอา
ผมหมดซิงเกิลใหม่ก่อน
โอ๊ยแก้วหมดแล้ว
เฮ้ยเรียกคน
โน่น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 
เฮ้ยเรียกคนไม่รู้จะฟังใครเรียกคน
นะ
อันนี้ก็มีไม่ใช่เหรอเคยเห็นใส่สีนี้แล้วนี่เขาไม่ว่าอะไร
มี
มีอ่ะมาทำไมไม่ใส่สี
นี่ก็เด็กอนุบาลอีกนะ
โฆษณาเพลงใหม่ก่อนไม่ก็ใส่หลายงานแล้ว
แม่ไม่เคยเห็นสภาพนี้ใช่ปะ
เพลงนี้อุปสรรคมันเยอะ
ก็เลยใส่ตั้ง
อุปสรรคมันเยอะไปหน่อยเพลงเนี้ย
ฟัง
มึงแต่งเองนะเนี่ย
ดูของแม่เรียบร้อยไปแล้วนี่เท่านี้ เอาไปที่ข้างนอกอีกสามขวดไปแล้วนะ
เพลงนี้มึงแต่งเองยังมีอุปสรรคอีกเหรอ
มีครับ
เนี่ยแม่อยากฟังเนี่ย
คนเขา ต่างๆนานา
เอาไปตองมาลองน้ำตาน่ะมันค่า
อ๋อ
เท่าไหร่
อ้าวใครแต่ง
ซื้อแล้ว
เขาเป็นคนแต่งเหรอ
จะได้ฟังหมดแล้วจำไหม
ซื้อแล้วลิขสิทธิ์
ยานท้อนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลงนู้นนะเพลงไหนที่ว่าอะไร
จีบเธอเหรอ
มือกลองยังไม่นิ่ง
มือกลองนะ
ได้ไหม
อันนี้อันนี้คนนี้มาแล้ว
อ๋อเหรอ
ปกติคือคนนี้เล่น
เฮ้ย
แล้วมันติดทหารไงปลดแล้วปลดทหารแล้ว
หมดแล้ว
ใช่
เร็วๆกูรอแก้ว
มีการเล่นด้วยนะ
แรกอะเจ้าคนนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า
โทษนะคะ ขอเดินผ่านหน่อยขอโทษนะ
ในค่ายลพบุรี
โทษนะคะ
เอาด้วยกันนี่ก็ได้
อ๋อไม่ใช่ยากไม่ใช่ยาก
เอาหลอดจิ้มอีกอัน
ไม่ใช่ยาก
แก้วเลยเธอนี่แก้วแก้วเดียว
ยายเขารอลุ้นอยู่อยากอยากเอาไปตองมาลองน้ำตาได้ไหม
มันอ่ะ
ต้อง
ไม่เริ่มต้น
มาเด้อมาเด้อ
แก่ได้ไง
แม่เลยดูวันนี้ขอเพลงอะไร
ฉันเป็นตัวแทน
ว่าอะไร
หรือเปล่า
เหมือนกับแม่เล็กเลยแม่เล็กมาเปล่าวันเนี้ย
ไม่มาไม่มา
อ้าวฮะ
ใช่ไหม
อิ่มก็กินผัดไทยวันนี้แหละ
เจ้าเจ้าเดียวกันนะ
แม่เบนไม่แม่คนละเจ้า
เดียวกัน
โทรมาหาแล้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แต่แต่ได้น้อยแต่ได้อร่อย
ไม่ได้
เดินถ่ายกันหน่อยดิ
แฟนมาดูแฟนมาดู
มันไส้
เห็นหนุ่มๆไหม
ผู้ชายเข้ามา
ตั้ง
ตั้งกับบนรถแล้วโทษนะแม่โทษนะ
ผัดไทยอีกหน่อยเลยเก่งเลย
นี่ นี่น้อง นี่
เข้าหาเขา
พี่ตาพี่ต้อย ร้องเพลงฮูบอ ฮูบอจำได้ป่ะฮูบอ เพลงอะไรนะที่ TikTok อ่ะจำไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกนี่เขามานั่งกินแก้คุยกัน
นะ
เอาเงี้ยเหรอ
เอาดิ ต้องเอาทุกครั้งเลยที่เห็นหน้าแม่จำไว้ด้วย
นี่ มึงจะเอาไหมเงินน่ะ
เออจะเอาไหมเงินอ่ะ
ไม่เห็นกันขนาดนั้น
เหรอไม่เอา
ไม่อยากให้
ไม่เกี่ยวลูก
ใจร้าย
ลูกตลาดนี่คนนี้
กูบอก
แล้วตักไปไหนอ่ะ น้องตักไปไหน
ดังน้อยห้าร้อย
ขอนอน
ไหนได้ใหม่ลืมเก่านะ
ขอนอน
ขอนอนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียก
ที่นั่งซาเล้งไปทานก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
คนละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สองคนคนละยี่สิบ
อ๋อ
พอจะกลับก็โทรมา
นาโทรหาแม่เสิร์ว่าจะชวนไปกินผัดไทย ไม่รับเลย ก็ก็เลยพาทาไปคนเดียว แต่ไม่ใช่ร้านนั้น คนละร้าน แต่ก็อร่อยเหมือนกันแหละ แต่มันมีแต่ผัดไทย
ถ้าแม่ไม่ออกไป
แต่อร่อย
อร่อยใช่ไหม แม่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรต้มยำเหรอ
เอ่อต้มยำธรรมดาไม่ชอบกินหรอกแต่ว่ากินได้อร่อย
อ๋ออร่อย
ไม่ชอบกินต้มยำ
อ่าแล้วแม่จะกินอะไร ป้าจะกินอะไร
หอยจ้อเล่นด้วยนะ
อ๋อ ไปไปรถใครอ่ะ
รถซาเล้ง
ไปซาเล้งจริงๆเหรอคนละยี่สิบ
คนละยี่สิบ
สุดยอด
ที่ไหน
สวัสดีค่ะร้อยเก้าสิบห้าคน เดี๋ยวค่อยไปหน้าเวทีค่ะ ข้างนอกร้อนมาก
ชวนไปไม่ไปบอกไม่ไป
นอนนอนยืดเส้นอย่างไม่ได้
ไม่เป็นไรแม่ วันนี้มีรันทูป่ะ วันนี้มีซ้อมไหมชื่ออะไรนะน้อง น้องคมกิจหรือเปล่าไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
ใครใครเป็นคนไปคอมเมนต์ว่าหนูหนูแบกเครื่องเสียงอ่ะ
ครับ
คุณเหรอคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์แม่ทอนอ่ะแม่คมกิจคมกิจคมกิจ
ว่าคอมเมนต์ว่า
ที่ที่บอกว่าหนูว่าหนูแบกเครื่องเสียงเออเขาเหรอคมกิจ
วันนี้น้องมีซ้อมหรือเปล่าคมกิจ ไม่มีใช่ไหมไม่มี
อย่าเพิ่งแม่ต้องแก้วไป
มีไหม
ความหมายความหมายที่แม่กำลังถามผมมีสองความหมาย
อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจ
มา sound check หรือเปล่า
หา
ซ้อมหรือเปล่า ซ้อมไม่ซ้อมแล้ว แต่ sound check หรือเปล่ามีเปล่า
sound check กับ run through เหมือนกันไหม
sound sound check ก็คือแบบว่า มาลองไหม
เออมาไหมมาไหม
มาลองในหูตัวเองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะได้ไปไลฟ์สด
เดี๋ยวเตรียมเป๋าตังค์แล้วเดี๋ยวเธอไปซื้อเตรียมเป๋าตังค์แล้ว
โอ้ยยังเลยเพิ่งจะเปิดมาอยู่เนี่ย
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
รอตะวันขวดทุกเดียวเปิดอยู่เลย
รอตะวันตกดินจะมากกว่านี้
ตายตายตายรอตะวันตกดินก่อน
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยข้างนอกยังร้อนข้างนอกยังร้อนปุ๊บปุ๊บอันนี้ห้าโมงแล้วนะ
ตะวันตกดินไหมมีคนไปส่งแล้ว ร้านอยู่ใกล้ๆกันเรียกมาส่งเลย
อยู่ใกล้ๆที่ไหนนู่นเหรอ
ไกล หกโมงก็ออกไม่ได้วัด
ไม่มีอะ
หกโมงให้ออกก็ได้ค่ะ
เขาไม่ให้ขาย
ผมไปทำกีตาร์ก่อนนะ
เหรอ ไม่รู้จักไม่
เขาไม่ให้ขายแต่กินได้
ไม่มันไม่มีใครกินกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็เอาไปอยู่ดี
เออรู้แล้วเดี๋ยวไปกินสัก
ไปตอนนี้ก็หมดเนี่ย
เอาผัดไทยไป
แล้วหมดแล้วจะเป็นอะไรล่ะ
เอาปัจจัย
เดี๋ยวหูหูจะอื้อ
ผัดไทยไป
หูมันจะอื้อนะ
ใส่ถ้วยมันไปเยอะๆ
หูหูอื้อเพราะอะไรเสียงแม่เหรอ
ใช่
หู หูอื้อเพราะเสียงแม่เนี่ยเหรอ
เวลา
บอกให้แอนมานี่
เวลาเรา
ฟังแม่ต้องไปส่ง
โอ๊ย
ไม่ต้องหรอกมันไปไม่ถูกเรื่องมัน
เฮ้ย ต้องไปส่งด้วยเหรอ
ไปด้วยกันใช่ไหม
มันไปไม่ถูก
เออ
มันให้หนูไปด้วย
เรื่องมัน ไม่ต้องไปไอ้น้องนี่
เออเห็นไหมเห็นไหมหวงนะหวง
ไอ้นก
หวงอันนี้หวง
เดี๋ยวไอ้นกไปส่งนะ
อ่ะ
ไอ้นกไปส่งนักดนตรีนักดนตรีไปส่งด้วย
พี่ใต้หวงเหรอ แหมแค่นี้ก็หึงนะ
ไอ้นก
แม่ไปนั่งดีๆกันนะ
ทำไมมึงต้องไปส่งมันเนี่ย
เขาหนีเราอ่ะยังไม่รู้เหรอ
มาไม่เป็นเนี่ยเดินไปไม่เป็นเดี๋ยวไป
อะ
บอกแอนมานี่นะ
ไอ้น้องก็เต็มใจจะไปจะตาย
แม่นก แม่ต้อยหัว
แม่ต้อยก็บอกไม่ให้ไปเขาจะไปเอง
เอาซ่อมไปด้วยพอไหมเอาไปอีก
พอแล้ว
เอาไปอีก
โอ้ยพอเยอะเยอะเกิน
ไปอีกคนเยอะอะไรคนเอาไปอีกเอาไปเต็มเต็ม
เอาไปแน่ๆเลยเยอะ
มึงเด็กกว่าคนกินเยอะ
สองถ้วยเนี่ยสอง
นก
ไปเอามันมาวะเนี่ย
นก
แม่ว่าแม่จะไม่ดื่มแล้ววันนี้
พี่ นก
แล้วมึงไปเอามันมาทำไม
พี่ต้อยเขาจะไปส่งเอง
หนูไปส่งลูกหนู
ขอเลยอ่ะขอเลย
อ้าวจะกินอะไรตอนนี้มึง
ไม่น่าหาไม่สิ
เดี๋ยวหาใหม่อะไรกัน
นี่
เดี๋ยวเราหาใหม่นะแม่เองจัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้นก
ไม่ได้ไม่มีมือ
นกมานี่ เขาเอาแก้วพี่ต้อยไปแล้วมึงไปเอามา
ไม่มีมือแล้ว
กูไม่มีตังค์ไปสักบาทกูไปยังไงเรา
ไม่ต้องรอนี่ก่อนอีกถ้วยนึง
มามามา
มึงเห็นไหมล่ะ มึงเห็นไหมล่ะตรงตรงเนี้ย
แม่เดินคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวใครฉุด
บอกเขาว่าเอาแก้วกับน้ำแข็งมา
เออไม่ยุ่งกับพวกมัน
แก้วละห้าบาท
แม่ก่อน รอแม่ก่อน
ไป
โอ้ย เห็นผู้ชายไม่ได้เลยวุ่นวายจริงๆ
แหมหวงหวง
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยแซ่บ
หวง แหม เมื่อ
เออปิดประตู
แหมเมื่อกี้เขานั่งด้วยแต่ทำเป็นกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
เฮ้ยรอใครเขามาส่งด้วยนะเว้ย
พอ
มึงเอาเมียมึงมานี่
พี่ต้อย
ไปหามึงที่โน่น
พอเขาไปกับหญิงอื่นนะของขึ้นเลยนะ
เห็นผู้ชายแล้วไม่ได้เลยนะ
หวง หวง
ไม่ได้เลย
อันนี้หวงหวง
ยังไงสาวที่อายุสิบห้าสิบหก
ไปเอาเมียมึงมานี่เดี๋ยวกูจะไปหามึงที่วง
<laughs>
ให้ให้เมียมานอนพักนี่ใช่ไหม
ไอแอนมันมาไม่ถึงมัน
เขามีหางเครื่องเลยนะ
หางเครื่องของวงเขา
ต้อยมันนั่งกับแววตรงนี้
เนี่ยเครื่องของลูกเหรอ
ต้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ามีการ
ตรงนี้
ลูกมาซ้อมไงเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ